สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ของถุงเงินพารวย มื้อนี้กะถุงเงินพารวยกะ ได้ตัวเลขแนวทางของอัน เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะเนาะงวดที่ อันเลขล่างเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขล่างของ เอฟ ซี ภูเก็ตเพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้คลิปนี้จะเป็นเลขบนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขก็ฝาก อันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ถุงเงินพารวยนี่เด้อค่ะมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ อุ้ยผู้ชมเอ้ยอัน บักเสียบหลายคักหลายแน่เด้อค่ะกินบ่ทัน เนี่ยค่ะ มาเก็บบักเสียบเนาะค่ะเนาะ กินบ่ทันแล้วค่ะ เอฟ ซี อูหลายคัก อันแบ่งแบ่งเขากับแบ่งเด้ค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าบ่แบ่งเด้ ผู้ใดผ่านทางมาก็ให้เอิ้นเพิ่นเก็บไปกินเนาะค่ะถามว่าขายได้บ่ถุงเงินพารวยบ่ค่อยบ่ค่อยได้ขายเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ส่วนมากกี่แบ่งปันกันมากกว่าเนาะค่ะเนาะจนแบบ มันเก็บบ่ทันเนาะค่ะมันหลาย เนี่ยอู้ยท่านผู้ชม นกมากินเนาะค่ะเนาะ นกมากิน <laughs> ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขอะพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งแต่ตัวเลขหลายก็ปวดหัวเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตอันเพิ่นให้ล่างมาแล้วงวดนี้จะเป็นบนเด้อค่ะเด้อ แนวทางล่างเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เห็นก็เข้าไปเบิ่งคลิป ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เห็นนำกันแหละเนาะค่ะเนาะทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณอัน แนวทางตัวเลขช่อง พี่พหัสเด้อค่ะที่ได้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม หลายอีหลี หลายคัก บักเสียบหนังเด้เนี่ยค่ะบักเสียบหนัง อันเอิ้นบักเสียบภาษาบ้านเฮานี่เนาะล่ะนี่เนาะค่ะเนาะ เอิ้นอันน้อยหนาก็เอิ้นบ่ค่อยเป็นดอกมันบ่แซ่บคือเอิ้นบักเสียบเนาะค่ะ บักเสียบ <laughs> เอิ้นว่าบักเสียบมันแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ หลายเด้อค่ะมีบ่กี่ต้นแต่ว่าอุ้ยดกคัก ตัวนี้ตัวนี้น่าจะสุกแล้วเด้นี่ ตาอันเวลาเฮาเรียกบักเสียบเฮาจะเบิ่งตามันเนาะค่ะเนาะตามันจิตีตีเนาะค่ะ ถ้าตาตีนี่ก็แม่นเลยเนาะค่ะเนาะ หลายคัก มันปลูกอยู่ทงนาเนาะค่ะ ปลูกอยู่ทงนา ก็ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเนาะค่ะ พามุดหาบักเสียบ โอ้โอ้โอ้ พามุดหาบักเสียบ ดกคักหลาย ยายบ่มีเวลามาเบิ่งช่วงนี้ช่วงบุญกฐิน ช่วงนี้ช่วงบุญกฐิน เลยบ่มีเวลามาเก็บเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเก็บให้ยายช่วงนี้ก็ มาอัดคลิปอยู่ทงนาน้ำเนาะค่ะ เลยได้มาอัด มันอยู่ติดถนนรถแล่นเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งบรรยากาศ ก็อยากให้ ได้เห็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะนี่อยู่ทงนาเด้อค่ะเนี่ย ขนาดอยู่ทงนา เขาขี่รถผ่านเขาบอกว่าขายบ่เขาพากันถามเด้อค่ะ เลยบอกบ่บ่ได้ขาย เก็บแบ่งพี่แบ่งน้องกินนี่ล่ะบ่ได้ขายดอกเนาะค่ะเนาะ แบ่งพี่น้องกิน ให้เพื่อนได้กินได้อยากน้ำเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องขาย จริงๆขายก็ได้อยู่เด้อค่ะแต่ว่า ถุงเงินพารวยว่าบ่ขายดอกแบ่งอัน พี่น้องกินกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะมันหลายอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของ อัน เอฟซีภูเก็ตเลยเนาะค่ะเนาะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยเนาะค่ะเอาค่ะ หลังจากอันพา เอฟ ซี ไปส้มเบิงบักเสียบเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บบักเสียบมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็มาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะเด้อ ต่อไปก็เป็นแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะคะ เอฟ ซี ภูเก็ตเบิ่งเด้อค่ะอันล่างเพิ่นให้มาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ล่างเพิ่นเด้อค่ะล่างนะคะ ล่างลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ตัวนี้ก็เอามารวมกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าบ่มีผู้ชมได้ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ภูเก็ตล่างอย่างเดียวนะคะวิ่งห้า คลิปนี้ลงไปแล้วเนาะค่ะคลิปนี้ลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้ลงแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นบนนะคะต่อไปเป็นบนนะคะ บนของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะคะวิ่งนะคะ บนของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะวิ่งนะคะวิ่งที่ ศูนย์บนเด้อค่ะ ศูนย์บนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ภูเก็ตวิ่งที่ศูนย์บนนะคะ เพิ่นจับคู่ให้อยู่ที่ ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดบนเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นบนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอรวมเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอคู่นะคะ ลมแฮงเด้อค่ะอยู่ทุ่งนา จะได้ยินแต่เสียงลมเนาะค่ะท่านผู้ชม ลมแฮงอีหลีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอนะคะตัวนี้เป็นบนเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้เป็นบนนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ เพิ่นเน้นที่ศูนย์เด้อค่ะเน้นที่ศูนย์นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าที่เก้านะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่งที่เก้าแต่จับคู่ไม่เข้า เข้าที่เก้าแต่จับคู่ไม่เข้านะคะเลขวิ่ง วิ่งได้หลายเด้อค่ะเพิ่นวิ่งเขามี งบหลายเนาะค่ะเนาะงบหลายทุนหลาย สำหรับคลิปเนี่ยเป็นสำหรับสายวิ่งเด้อค่ะสายวิ่งสายแลนเนาะค่ะเนาะ สายวิ่งสายแลนเด้อค่ะเด้อ เอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอคู่เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอคู่เลยนะคะ บนล่างนะคะแคปหน้าจอไว้เบิ้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มากระจัดคัดกับพานเนาะค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่ากันนะคะผู้ใดมากระจัดเด้อก็ขอขอบคุณพี่นะคะขอบคุณช่องหรือ เอฟ ซี นะคะหรือ ช่องของพี่พหัสเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางของถุงเงินพารวยมาเลิงมาเบิ้งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมากระจัดผู้ใดคัดกระพานเด้อค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องถุงเงินพารวยในเด้อค่ะเพื่อจะ บ่พลาดคลิปดีๆหรือเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะบางคนคอมเมนต์บ่สุภาพบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะไม่ว่าคุณจะคอมเมนต์สุภาพหรือไม่สุภาพก็ขอขอบคุณที่คุณเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อผู้ใดคอมเมนต์บ่สุภาพก็ได้ อัน คนเฮาก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะค่ะร้อยพ่อพันแม่ต่างคนต่างความคิด คือการการคอมเมนต์นะคะเมื่อคุณคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะสิ่งไม่ดีมันก็เกิดขึ้นกับคุณเองนะคะมันก็เกิดขึ้นกับคุณเองเนาะ เพราะว่าคุณคอมเมนต์แบบไหน เราก็จะขอบคุณคุณนะคะก็ขอบคุณอย่างเดียวเลยนะคะก็ขอบคุณนะคนที่คอมเมนต์นะคะ อ่านอยู่ด้วยค่ะบ่แม่นบ่อ่านเนาะอ่านแล้วก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณที่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ดีก็ดีนะคะคอมเมนต์ไม่ดีก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะขอให้เป็นแบบที่คุณคอมเมนต์นะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ คุณคอมเมนต์แบบไหนนะคะไม่ว่ากันแต่ถ้าคุณคอมเมนต์แบบมีสร้างสรรค์มันจะบ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากนะคะคุณเป็นคนที่จัดจิตใจดีเป็นคนที่น่ารัก เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดคอมเมนต์ดีเนาะค่ะจบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องถุงเงินพารวยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ